กระจก
เออ
นั่นไงบอกแล้วในดงกะเหลี่ยงก็มีกะหรี่
เฮ้ย
บอกแล้วในดงกะหรี่ก็มีกะเหลี่ยง
เฮ้ย
บอกแล้วในดงกะเหลี่ยงก็มีกระจกเฮ้ยถูกแล้ว
เฮ้ยกระจกกระจกจริงด้วย
กระจก
อยู่ดูกะเหลี่ยงมา ไม่เคยเห็นมีกระจกเลยแล้ววันนี้มันมีได้ไงอ่ะ กระจกไม่ตายเถอะเขาผ่าไปไม่ได้ไงเนี่ยเฮ้ย สงสัยอยู่ในป่ามานานจัด
ทำไมอ่ะ
ฝุ่นจะเยอะสิ
ทำไมอ่ะ
ในกระจกแล้วมันดำดำอย่างนี้เนี่ย
ข้างนอกขาว
มันไม่เหมือนกันเลยอ่ะที่มันขาวแล้วมันดำอ่ะ
ตรงไหนที่มันขาววะพ่อคุณ
ตรงนี้ไง
มีตรงแก้มเท่านั้นแหละ
เราส่องกระจกดูดีกว่าเพื่อความมั่นใจ
ไอ้ไหนกระจก
เฮ้ย เหมือนเลยอ่ะกระจกกระจก
กระจก
จบเลย
กระจกจริง
แหม ฟันเหลืองเยอะ
เดี๋ยวเอาใหม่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 
คุณจับกระจก
เฮ้ย
ลิเกมิจฉาชีพวะเนี่ย
กระจกจริงๆด้วยอ่ะ
ไหว
ไม่ต้องสืบในของใคร
ของใคร
ของผมในแบงค์แดงล้วน
นี่มันหลุดจากตรงนี้นี่
อะไรมันอยู่ตรงกลางแล้ว
ใช่หลุดตรงกลาง
เข้าใจพูดกันอยู่ตรงกลาง
เดี๋ยวดี
กระจก
เดี๋ยวท่าท่าจบโพท่าสวยท่า
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
คนสวยอ่ะ
ใช่
สวยจริงๆด้วยอ่ะ เป็นได้ไงวะ
มีกระจกด้วย
ใช่
เดี๋ยวลองหน่อยดิลองดูดิใช่ไหม
ว้ายตายแล้วตายแล้วพี่แกกระจกจริงๆด้วยว้ายเจ๊อยากตายเจ๊อยากตาย
หัวหน้าครับเก็บอาการหน่อยครับ
ตายแล้ว
เป็นอะไรอ่ะ
ไปโดนที่จุดไหนแต๋วแตกเลยเนี่ย
ลืมตัว
ลืมตัวได้ไงเนาะ
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ไม่ใช่กระจก
จริงด้วย
โอ๊ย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 
เฮ้ยเป็นอะไร
เป็นไร เฮ้ย
อ้าว
เป็นไร
มายังไงอ่ะ มันพูดได้ด้วยเหรอ
โอ้โหดูยังไง ตาย เฮ้ย
มันพูดได้ด้วย โอ้ยโอ้ย
อะไร
อะไร
อะไรกัด อะไรกัด
ขัน
จะร้องทำไมวะเนี่ย
กั้นมันแต่หัวค่ำเลย
พี่แก ผู้หญิงสวยหรือเปล่า
สวย
เขาว่านะโบราณเขาว่าไว้
ว่า
ช้างเผือกอยู่ในป่าใหญ่
ใช่เลย
เราไม่เจอสิ
ไม่เจอช้างเผือก
เจอควายเผือกเขาแล้ว
ว่า
ก็ยังดี
สวยไหม
สวย
ไปจีบเขาเลย
ชอบมาก
หายากนะผู้หญิงตาอย่างเงี้ย
ไม่รู้เป็นไงแท้ชุดนักเรียน
นั่นเอง
เธอ
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องอายจ้าหันหน้ามาคุยกับพี่ก็ได้
ค่ะ
อีตัวนี้สภาพมันขอทานเลย
ดูชุดดิ
เดิน
มันเล็กไปไหมเนี่ย
หนู
อะไรคะ
เดินชนประตูบ้านเลยจ้า
ทำไมคะ
ขอบตาเขียวมาเชียว
อุ้ยหนูแต่งหน้าค่ะหนูแต่งหน้า
น่ารักเนี่ย
ไม่จริงเหรอคะพี่พูดจริงมะเนี่ยอุ้ยป้า
จริง พูดจริง
หนูอายอะพี่
เออ แหมกิริยาท่าทางนี่เธอน่ารักเนาะ
โอ้ยชมหนูน่ารักเหรอคะ
น่ารักมากอ่ะ
พูดจริงไหมคะเนี่ยอุ้ย
พูดจริงๆ ยิ่งอายยิ่งน่ารักเนี่ย ยิ่งกระมิดกระเมียนยิ่งสวย
ชมหนูสวยเหรอคะ
จ้า
อุ้ยป้า
แหม ผักกูเอาผักกูเอา
หนูอายค่ะ
หนูชื่ออะไรจ้า
ถามชื่อหนูนะคะ
จ้า
หนูชื่อว่าลูกอมค่ะ
ลูกอม
ชื่อลูกอม
โอ้โหชื่อคอกับพี่เลย
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
อุดม
อ้าวว่าไงล่ะคะพี่ดมของน้อง
ไม่ว่าอะไรหรอกจ้าน้องอมของพี่
พี่ดมของน้อง
น้องอมของพี่
พี่ดมของน้อง
น้องอมเอ้ยพอเหอะ
ทำไมคะ
เริ่มจังไรทั้งคู่แล้ว
เรียกเต็มๆก็พอค่ะหนูชื่อลูกอม
น้องลูกอม
ค่ะพี่เป็นคนที่ไหนคะเนี่ย
พี่เป็นคนในเมืองจ้า
เป็นคนในเมือง
จ้า
โอ้โหถึงว่าแต่งตัวหล่อจังไร
จังเลย
ดูสิคะเดินตาดำเป็นเสนียด
เป็นไง เขาเรียกเสน่ห์
อุ้ยหน้าขาวเป็นลาค
เขาเรียกราศี
ี ค่ะโดยรวมๆแล้วเนี่ยพี่เนี่ยถูกสเปคหนูมากเลย
สเปค ว่าเธอเหมือนกันนะ
ทำไมคะ
ถึงแม้ว่าจะดำไปนิดก็ดีนะดำดีสีไม่ตกให้หุ่นเธอเนี่ยถูกสโป๊กพี่เลยนะ
นี่สเปคค่ะสเปค
มีสเปคก็ต้องมีสโป๊กสิจ๊ะ
พี่เป็นคนในเมืองใช่ไหมคะ
พี่คนในเมืองจ้า
พี่เคยเห็นไข่ช้างไหม
มีเหรอจ๊ะ
มีค่ะในดงกะเหรี่ยงมีไข่ช้างค่ะ
อยากเห็นไม่เคยเห็นจ้า
อยากเห็นใช่ไหมคะเดี๋ยวหนูพาไปดูค่ะ
จ้า แน่นะ
ไปดูไข่ช้างกัน ไปค่ะ
เดี๋ยวมานะ ไปไม่รอกูเลย
เดี๋ยวไปทางโน้นนะถ้ามึงยังไงมึงไปแถบโน้นเดี๋ยวไปฝั่ง
ไอ้เต่าไปแล้วสุรินยอ
อ๋อ
เอาเลย
พาคนแก่ไปลงนรก
จับพาลงน้ำเลย
โอ้ลงน้ำเลยเหรอ
เจ้าพระยาเลย
นี่นะโอ้โห มา น่ารักจริงเลยเนี่ยเชื่องด้วย
กูจะรอดไหมคืนเนี้ย
นี่โอ้โห เธอนี่เปรี้ยวเลยเนี่ย
โอ้แต่งตัวเลยคะ
กลิ่นตัวเนี่ยเปรี้ยว
ตบปากเลย
เธอน่ารักจังเลยเนี่ย โอ้ย
เฮ้ย
อะไร
ยังไงอย่างนั้นน่ะ
ทำไมอ่ะ
อายเขาเลย
เป็นผู้หญิงถอดกระโปรงมาน่าเกลียด
ก็มันอายนี่
ไม่ได้ไม่ได้
ลองมาเกี่ยวดีกว่า
เกี่ยวเหรอคะ
เคยดูหนังแขกไหม
โอ้ยชอบเลยค่ะชอบเลยค่ะ
ชอบใช่ไหม เขาต้องวิ่ง กว่าคนจะรักกันเนี่ยเขาต้องวิ่งจ้าเอ๋กัน
โอ้โหวิ่งไม่ไหวแล้วค่ะเล่นทั้งคืนแล้ว
วิ่งไม่ไหว โอ้เอานิดๆพอเบาๆพอ
นิดๆนะคะ
โอเค มนเสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวิตดังเหมือนนิยายทำจิตชโลมใจ ไม่คิดรักใครรักเพียงแต่เธอ เพียงแต่เธอเพ้อห่วงหาทุกเวลาทุกนาที
ฮ่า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 
ใจซื่อต่อกันไม่มีวันร้องไห้ร้องไห้ สิ่งที่สุขใจคือที่นี่ที่นี่โปรดเถิดคนดีฉันมีรักมัน อย่าลืมวันสว่างสว่างบนเสียงเพลงช่วยบรรเลงเฮ้ย ดังเหมือนมีอยากทำที่โลมใจไม่คิดรักกัน
เฮ้ย
กรณีสูบไปแล้วครับ
จะรอดไหมเนี่ย
อุ้ยทำไม
ไอ้โฟก
เล่นกันรุนแรงแบบนี้อ่ะ
ไอ้โฟกหาย
อยู่นี่ไง ช่วยมันหน่อยดิ
ไม่มีปัญญาเลย กูไม่เอามึงแล้ว
คนดูหายไปไหนวะเนี่ย
แบบนี้
ทางนี้
ผมไม่คิดเลยว่า กลางป่าลึกเช่นนี้ จะมีหญิงงามยิ่งคุณมาก่อน
ชอบผมชอบ
ทำไมคุณพูดจาแบบนี้ล่ะ ฉันเป็นผู้หญิงในเมือง
คุณครับ
มาพูดอย่างเงี้ยมันไม่ดีนะผู้ชายอะไรก็ไม่รู้
เอาตรงนี้เถอะ
บ้าแล้ว
อะไรแรงจังนี่ฮะ กระเด็นกระดอนหมดแล้ว
นี่คุณครับ
ขา
ขอโทษนะ เอานาตริพอครับไม่ต้องตอแหล แหม ดูสิให้ท่าด้วยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ถอดชายแล้ว เขาว่าบุพเพ ให้มาคู่กัน
แล้วคนเยอะแยะ
เคยคิดว่า ไม่สำคัญ กับเราสองคนเท่าไร
ถอยเขาหน่อย
แต่มันก็แปลก ท่องเที่ยวกันทางไกล เคยลองคิดดูบ้างไหม
เล่นมีผัวไง
ทำไม จึงมา เจอกัน
ยัง แม่
ไม่เห็น หน้ากันแค่วัน
เอาท้ายเข้าเลยนะ
ละครั้งแต่หัวใจ เรียกร้องความ อยากเห็นหน้าเธอ นานมา
สงสัยจะอยู่ยากแล้วแหละ
มันเหมือนเป็นศพ ลืมทุกข์ลืมความแล้วลาน
ไม่กล้า
ใจเส
กราบ
เฮ้ยไม่พอ
ยิ้มลาย
จะไปเกินไปเดี๋ยวถีบเข้าดังหมึก
ยามมา ยังนอนละเมอ ในหนึ่งวัน ฉันจะ